สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับเช่นเดิมเช่นเคยครับผมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดู เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วันนี้ผมจะไปใส่เบ็ดไปปักเบ็ด อยู่ที่ทาง คู่ไส้นะครับ หมู่บ้านกฤษดานคร25นะครับ เป็นบ้านเก่า นะครับล่องไซเบิงนะครับเพื่อทางบ้านเพื่อนเป้กับบ้านพี่หวันนั่นแหละครับ ตอนนี้ พี่ปันหำต่งกำลังจัดแจงเบ็ดอยู่นะครับ
มีฮอดเงีย
ฮะ ไหน
เงีย
เช่นเดิมครับ
อีหลี
เฮียกิงหลีด
อันนี้เงียป่า อันนี้เงียคน
เฮียคน กินข้าวไม่ได้กินได้แต่หมกส้ม
แม่น มันสี่ห้า
<laughs> ไปเอายายสอน
เตรียมตัวมืดมืด
อากาศครึ้มมื้อนี้ปลากินเบ็ดดีแท้มื้อนี้
โอ้ยอย่าเฝ้า
ครึ้มจังซี่ไปเอา
ได้จักขั้นเลย
เอาไปจักขั้นไอ้
30หลังครับ30หลังก็30ตัวกินว่าเบิดดอกบานนะ
บูครับนี่แม่
ปัญหาบ่ได้บ่
เอาบ่ได้เขาก็แวะตลาดมันก็ได้ทันตัว
แม่ตลาดเลยแท็กซี่เลย
กลับมาก็ว่าใส่ได้
แม่น
ไว้สั่นโอ้
บ่ยาก
ย
แวะตลาดข้าวเดียว
อ่ะเอา ไปเลยพี่น้องเออ อากาศขึ้นมาแล้วตกให้ในเด้อ
นั่งหนาเลยไทย
ไป
นั่งหนาเลย อันนี้ใส่เบาพี่กระสอบ
เดี๋ยวขันเพิ่นนั่นเคอร์ฟิวมานี่มันไปไสบ่ได้เนาะเราต้องเฝ้าไปไว้
เนี่ย มีกระสอบบ่
ฮะ กระสอบ
ไว้ใส่ปลา
ใส่ปลาบ่
ดีเลยเฮา
ไปแยง
ใส่ลังโฟมบ่
เอาโป๊ไปบ่ล่ะ
เอาน้ำเพิ่นแหน่
จ้าแม่
พวกบ่มี
หาเรียน
มีในบ้านด้วย
สิพากันไปหาปลาบ่หอบแหหอบ
<laughs> แบน
ครับคุณพระรักษาลูกขอให้เด็ดมันๆเด้อ
พระเดช จ้าสาธุ
ได้แม่ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
เอามาสู้กินแม่
<laughs> เออว่ามีเวียกหลายมันเหงา
ย่านเขาเคอร์ฟิว เอาปัญหาเคอร์ฟิวปลามันสิกินเบ็ดอยู่
ครับยังนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับอากาศคือฝนที่ตก ถนนอันนี้ถนนเลียบคลองสองนะครับ จะไปตลาดหาไทยมิตร จะไปนิมิตใหม่นะครับ เดี๋ยวคลองสามวาจะ
โอ้ ฮอดแล้วอีหยังน้อบัดนี้พาไปไสน้อบัดนี้ ปลาเขาดงไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอา น้ำขึ้นบ่ แม่นบ่
อืม
มือเข้ามาคือยางง่ายกว่านี้อยู่
ห่วย ผู้ใดล่ะนี่ หวัดดี <laughs>
มือเข้ามาคือว่าเป็นที่ที่กัน
แล่นมาสิ เออมาใส่เบ็ดห่วย หามส่งเสียงดังอยู่นะ
ปักให้แน่นได้ ตะเกามันเบ็ดตูดดีดี
อืม
ปลาตัวใหญ่พุ่นเอาเบ็ดไป
เอออืม โปงลางโปงลาง
อืม
โปงลาง
แก้ว
อืม เอาละ
เดี๋ยวนะ
งานไหม
เอากิริดมาไหม
ย่าใส่
งาใส่
กิริดกิริด ผมไม่ซื้อดังพอดีเลย <laughs> นะครับมา ใส่เบ็ดยามแลงครับ
ดอกอะไรนี่
ดอกไม้
เจ็บหูเด้
<laughs> เอาออกก็ได้
บ่เอาใส่ดังเอาออกซะที
ไม่ยัง เออ นั่นละ
เดี๋ยว
สวย
ขึ้นเรื่องเลยบ่เนี่ย
นั่น
หัวต้นสตอ
คูซ้ายอ๋อ
ถนนนิมิตใหม่ จะร่วมใจ
อารมณ์ใจ
ขอบคุณครับแบนมาทักทาย ใส่เบ็ดครับใส่เบ็ด
ไล่สดน้ำบ่อเพียน
จ้า
โอ้ยยุงลายกัดหู
นี่
บรรยากาศรวมๆนะครับ ใส่ได้เป็นบางที่นะครับ เพราะว่าถนนย่างไปบ่ได้ บ่เคยใส่ครับตรงนี้เลยเทื่อแรกครับผมลองเบิ่ง นะครับลองดูครับพี่น้องครับว่ามันสิได้บ่ นะครับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วครับจังใดสิทายเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อหามีช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เอาเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่ามันจังใด มีปฏิกิริยา
เบิ่งก็ดูเบิ่งก็ดู
สงสัยแม่นบ่
มันคือส่งๆไปจังซี่ดอก้
โอ เดี๋ยวได้เด้อใจเย็นเด้อ ลุ้นๆน้ำกันครับพี่น้อง
มันก็ดู
เดี๋ยวให้น้อง
มันก็บ่ติ่งมันอยู่ก็หลุดไปแล้วไป
ไม่ล่ะ บ่รู้ดอกที่ โอ้ยังไงเนาะมัน
เห็นน้ำมอง
โอ้เห็นแตะเบ็ด
รถดี
หลุดอีหลีพี่น้องเอ้ย
อะไรละเงี้ยล่ะ เนี่ยตอนนั้นขึ้นไปดิ
เอาก็ยัง ไข่ถือว่ามันมีปฏิกิริยาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ว่ามีปลาอยู่
ถือว่ามันเตือนอยู่ คุณคอนะนี่ เบ็ดดวงใหญ่ไปบอกฮะ
เอาเงี้ยน้ำยายมา
เอาเงี้ยกันพี่น้องครับคืออยู่ โอ้ยสองเที่ยวแล้วพี่น้องเอ๋ย มันต้องเฝ้าบ่ฮะ สองหลอนสองหลังเลยพี่น้องเอ๋ย ไปแล้วครับยามรอบแรกครับ
ครับยามเบ็ด
ยามยังล่ะ
ยามเบ็ด
ไปเยี่ยมยามเบ็ด
ครับพี่น้องรอบแรกครับ
คือว่าเนาะเนาะ
ยาตัวสายหนาหรือสายตาดิ
จังหวะ นะครับ
สายตาดิ
ของแท้นะครับ
คนเรามันมีพลาดได้เนาะ
ธรรมชาติ
ปลาบ่กินก็คือบ่ได้
บ่ได้ก็บ่ได้ตัวเนาะพี่น้องบ่อยากตัวเนาะ บ่ถึงก็สิไปซื้อปลามาใส่โคตรเบิ่งเนาะ
เอาเงี้ยมันมาขวด โอ้มาพี่น้อง
ที่เงียบแต่เนาะ
เบ็ดแล้ว ผมไล่สดครั้งที่แรกนั่นคือตอนเอาเบ็ด
เอาผู้เห็น ผู้เห็นเงี้ย
เป็นยังว่าเอากี่
ที่เงียบแต่เนาะ
เอาโยนเงี้ยเลย
ไม่ใช่เนี่ย
อุ้ย
เนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
พุ่นปลายังไปกินอยู่ปลายไม้บ่นี่
โอ้มันสวบเลยมันกับ
ใช่
มันสวบกบแล้วกับ
มันข้างบ่
โอ้ย
โอ้ยเบ็ดอยู่เทิงพุ่นน่ะ
โอ้ยมันสวบ
มันโดนหลายบ่ได้ตัวนี้
สวบเงี้ยแล้วก็ไปเลย
ว่ามันนกบ่กิน
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยใจเย็นเด้อ
ตายแล้วเปลี่ยนไหมปลามันเงี้ยตาย
เอาเปลี่ยน
อันเอามือถือออกบ่
เป้าหน้าอันแรกครับเดี๋ยวรอรุ่นอันต่อไปครับ
อันนี้
หัวคำหัวคำ
ทงหน้าอันนั้นโคอีด้วยบ่ ตาเอ๋
ดีครับพี่หวันนะครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานแง่มดแดงครับแง่ไข่มดแดง โอ้ผลเครื่องบิน
เออ
นี่หอดเครื่องบินพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ
โอ้ยอยู่ใกล้สุวรรณภูมินี่ครับ คู่ซ้ายนะครับ
สุวรรณภูมิคูซ้าย
เมียบเมียบจุน
คู่ซ้ายหรือคู่ขวา
คูซ้าย
คู่ซ้าย
ถ้าเราอยากไปยูเทิร์นขวาก็ไปขวาก่อนแล้วมาซ้าย
โอ้โหนะครับมาใส่เบ็ดดูเครื่องบินนะไปนำนะฮะ คนหนึ่ง
ห่วย เลี่ยมตาค่อยๆเอา
เดี๋ยวยัง เดี๋ยวผมขอเบิ่ง
จังไล่
รุ่นพี่น้อง
ไหว
อุ้ยยึด
งูบ่
เลย
โอ้ยคอปะคอ
ยึดเลย
เอาคนมีหน้าตากมาบ่นี่
บ่แล้ว
โอ้ย
ได้เลยอยู่ได้เลยเอา
นี่เด็ถุงเจ้านี่
ถุง
บอกว่ามันสิอยู่ห้ามันหลุดนะ มัน
ค่อยๆโอ้ย
ขออนุญาตหลุด ลาก
พี่น้องนี่พี่น้อง
ห่วยน้ำบกไปหลายเติบบ่
ไปได้อยู่โอ้น้ำบก
โอ้ยมาหาบ่พอเด้ปลาซ่อน
ตัวแรกครับ
สั้น เดี๋ยวเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ผิดหวังดอกบ่ผิดหวังดอก
ข้าวอย่าบ่ทัน
โอ้มันคำมันหารอบคำ เห็นบ่พ่อ
น้ำคำตัว
พ่อคำอ่ะ
เอาอันนั่นน่ะแนวมาใส่ไหม
ได้ตัวนึงแล้วครับพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวมาบอก
รอบคำ
ปั้น
ว่ามันสิบ่ได้ก็เลยบ่กล้าเฮ้ยเจ้าสิเอาแนวใส่บ่ล่ะ
เอาอยู่ไอ้
ถุงอยู่ในโอ้
นี่อยู่นี่
อยู่ในเงี้ยอยู่ในเงี้ย
โอ้ย
ได้ตัวนึงแล้วครับ
ยกขึ้นมาหันน้ำบกไปหลายเตือพี่น้องบอกว่าดิ
เอาเท่าไหร่ก่อน
ตัวใหญ่ไร
หนึ่งแต้มมาดิ
โอ้ย
บ่แม่นปลามันหลายบ่ได้เว้าเล่นดอกมันบ่กินซื่อๆ
ได้แต้มนึงแล้วครับ
ก็จะอุ้ยพี่น้อง
โอ้ยเป็นมีหนึ่งเนี่ยนี่ใกล้สิรถแล้ว
กระสอบข้าว
เอากระสอบมาใส่พี่น้อง
ใกล้สิรถแล้ว
เอากระสอบมาใส่
ใกล้สิรถแล้ว
โอ้ได้แต้มนึงแล้วครับ
ใส่ เบิ่งน้ำเด้อ
มาซานี่ก็สิบ่ทันด้วยกันเด้นี่
บ่ทันสิหลุดแล้ว
อ้าว หนึ่งตัวเลยเกือบ
นี่เบิ่งมันมัด เอ้เบิ่ง
เบิ่งเบ็ด
มันมัดเบ็ด
จะได้หาซื้อใหม่แล้ว
บ่ซื้อมาก็นะเฮามายากเอาเองคันพูดถึงว่าคันยากเป็นบ่ต้องแว่น
โอ้ยเบ็ดเนี่ย
เดี๋ยว
เลยม่วน
เฮาอันนี้ไหมเนาะ
อีหลี สู่เฮามายากเอาเองบ่ซื้อแต่ไม้คันก็ได้คันบ่เหลาเอาเอง
เดี๋ยวเฮา
ครับผมได้แล้วครับตัวนึงครับผมประมาณ3
ผูกไม้แล้วทีนี้
ขีดกว่าครับ
เอาลังไม้มาใส่หรือยังไง
บ่เป็นโลบ่หั่นสั่งหลายๆเทื่อก็สิบ่ถึงอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้มาอยู่รถพุ่น
3 เที่ยจะ
2 โลครึ่ง
2 โลหมดแล้วเนี่ย
ผูก
สวบแล้วมันขึ้นมาเนี่ย
สวบแล้วมันข้างครับอันนี้
มันบ่ใจสดตัวนี้
แสดงว่าปลาตัวใหญ่เลยนี่
แสดงว่าปลาเสีย
แสดงมันบ่ใจสดได้ดิ
ผม ได้รอบนึงแล้วไม่กินข้าวพี่น้องครับ
ครับโอ้หิวข้าว
มีหยังกินห้อง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
ใส่บักอือ
ได้ปลาตัวเดียวแกงหน่อไม้ไปสักก่อน
แล้วลักสิถามพี่นางอยู่ว่าแล้วเอาเงียหยังใส่ได้หน่อไม้
อัน นั้นเพื่อนเป้ อันนี้ไอ้ไส้
เอาเงียหยัง
หมูผักทั้งเบิดนะครับโดดๆยังพ่อกันพี่น้อง พี่หวัน
ครับช่วงโควิดครับ
ถวายบักกะโลไปจุก
เราบ่มีนครซื่อ
กินข้าวก่อนครับพี่น้องครับ
อันนั้นปล่อยไปดิ อันนี้ปล่อย
รอบนี้เราก็เป็นรอบที่เท่าไหร่คะรอบที่สอง
รอบสอง
รอบแรกได้ตัวหนึ่ง
เออ
หลังจากกินข้าวแล้วไปอ้ายบัดนี้ประมาณ30
เออ
นาทีได้เนาะ
เออ เอากระสอบไปน้ำ
เอายังเอาสอบ
เกยแล้วสอบให้
สอบใหญ่กว่านี้บอก
ไม่ยังพี่นั่งเอาสอบ ปาดผู้เอาสอบให้ไหม
สอบเขาเด้
เดี๋ยว
ไปแม่ยาย
ถือไหมถือ
ว่าหันเราเอากระสอบให้ได้ตัวหนึ่งเด้
เออ
ถุงปุ้ย
สอบ
ถุงปุ้ย
สอบ ข้าวสั้น
เขาก็สอบ
ปลาอยู่นี่ตัวใหญ่ๆเลยสอบละตัวละตัวตัวละสอบ
เอาไป
ค่อยๆย่าง
พี่น้องครับ
ค่อยๆย่างแล้วขีตะไคร่นี่มัน
นะ ไปรอบสองครับ
ค่อยๆย่างค่อยๆย่างมันจะลื่นมันจะลื่นเลย
ครับไป ขอบคุณครับ
นะ
ไปไอ้เฮา
จะไปเขาป่าได้ป่ะนี่
รอบสองแล้วนี่
ค่อยๆเด้อ
เบ็ด15 หลัง คนเป็นสิบคนเป็นสิบคน เห็นไหมกี่จะหักกันแพ่งกันตัว
แม่สุตกใจเด้อ
เป็นไงมีปฏิกิริยาบ่
แต่ยังบอกมันร้อนบ่
โอ้เงียบคือเงียบแต่เนาะมันร่อน
สองครับมาแล้วครับ
โอ้มันร่อน
เอาละครับเงี้ย
แห้วแล้ว
มายังมา มายังมาเลย
ครับผม
โอ้ยรอบสอง
ดู
เฝ้าสองอันแล้ว
ครับผม
นี่
อันนี้คือบ่อะไร
มีแต่กิเลส
โอ้ย
เหลือแต่กิเลส
ยังไม่มีอะไร
ค่อย
คือว่ายายสอนเจ้า
เบิดเลยเจ้า
ๆมากัน
อยากให้พี่น้องเดี๋ยวหูว่าเท่าสิได้บ่ได้นะโอ้เอา
มันอาจจะวันกินก็ได้
ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
ครับ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผมเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่เอ้า
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
เงาตะคุ่ม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้โห
เฮ้ย
จ๋า
เดี๋ยวผมขอทายครับ
ปล่อยไฟเอาเองเลยเอา
โอ้ย
ยามเอาเองเลยเด้อ
มันเพิ่งสวบได้นี่
ไม่มันก็ฮอตตะง้อเนาะ
ปาด
มันมากินยามมื้อแรง
เอาแล้วเอาแล้วรอบสองพี่น้อง
ค่อยๆค่อย
เบาๆเด้อ
สิบ่เป็นโลบ่รุ่น
ใส่สวยใส่สวย
สวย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 
ใส่สวยครับใส่สวยครับ
นี่ครับ
โอ้ได้สองตัวแล้ว
นี่ครับโอ้ยบักรุ่นนี่สุดยอดนี่
แต้มที่สองนะครับเอาไม่ง่าย
มา
เปิดอันนั้น
เดี๋ยวผมเปิดกระสอบมาให้นะครับ
เปิดกระสอบ
พี่วันผมนะครับเนี่ยตอนนี้โอ้โหตัวนี้ป๊อดเก็บมันธรรมศาสตร์ก็นี่รู้ได้เนี่ย
ไม่เฮียนแล้ว
เว้ย
อยู่บ้านเรียกปลาอะไร
ปลามองไม่เห็น
ปลาช่อนแมนเอ้ย
แล้วเราก็ยังมาเล่นมุกอีกนะครับ
ไม่ใช่พอดีเราจะเก็บเฮียนแล้ว
เอาอันละกระใส่เงี้ยแม่นว่าไอ้
เก็บแล้วเขาเก็บแล้วเก็บเบ็ด
เก็บเล่นมาโอเคเก็บเลยนะครับไป
เพราะมันเดือกแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ฮะ
ฮะ
อีปัน
ยังแยก
ไป
ไปสู้กันได้เนาะ
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวครับโอ้เดี๋ยวได้พี่น้อง
ไปยังไปยัง
นี่เหยียบมาเลยเหยียบนี่
โอ้ย
ไปยังไปยัง
ก้าวก้าวค่อย
คนกับสีลมมา
ๆค่อย
ใช่ล่ะวาย
ทำอะไรกันดี
นั่น
ค่อยๆค่อยๆคันบ่มีการลำบากมันก็บ่ได้
ต่อกันเถอะ
ฟ้ากับห้องฟ้าห้องฝน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาไม่ไอ้
สองสองคืนอ่ะ
ไป
ขอหน่อยบ่เนาะ
ขอลองอยากตัวพี่ตัวน้องเลย
ขอหน่อยขอหน่อย
เห็นมันเบ็ดนุกๆอยู่นะ
ขอหน่อยมั้ง
เอา
เร็ว
โอ้บ่หน่อย
สิรถ
บ่หน่อย
เฮ้ยบ่เป็นไงก็มาหันบ่
บ่หน่อยเด้อ
ไปได้มันจะไป
อย่าขอลองขอลองเอ้าโว้นี่
ปลาคอบ่เอาขึ้นมา
ค่อยค่อยค่อย
ปลาช่อนนี่
ปลาช่อนอะไรนะไม่ใช่อเมซอน
ปลาช่อนอเมซอนคูซอย
งามงาม
อุ้ยสั้นอุ้ย
สวยเขาโอ้ยงามมากเลยธรรมชาติคนนี้หลุดอีกแน่เลยเนี่ยเห็นไหม
เล่นจนเมื่อย
อันนี้มัน
โอ้ยพี่น้อง
หาขีดด้วยนี่ไหม
ได้
ใส่ได้ใส่ได้
หาขีด
มันชีวิตหัวเลยเร็วเอาออก
โอเค
ใส่กระสอบเลยไอ้
โอ้ยวินน้ำมัน
ใส่กระสอบ
เดี๋ยวสิไปต้มเลย
โอ้งาม
นี่กระสอบจะใส่นี่เลย
สิไปต้มมันนี้เลยบัดนี้เอา
ผู้มืออาชีพ
นี่ครับพี่ปันนี่ปล่อยไฟ
เอามือจกหูมันเลย
นี่จกหูเลย
จกเหงือก
ไปสอนไรสดบ่
ครับผมนี่ครับโอ้ยพี่น้องนี่
นั่น
สดๆครับ
โอ้จริงเขาเลิกเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่เขามาเบิ่งนะครับ เด้อนี่โอ้ย โอ้โห พี่น้องจ๋า นี่ เอาใส่เข้าไปแล้ว
โอเค
เอาแล้ว
ใส่ไว้พยายามรอบสามอีก
เอาเงี้ยมัน
เออ มันกินน้ำมันขึ้นเรียนเนาะ
กลางคืนยังมา
ดักไว้ครับ ดักไว้
ส่วนพ่อมันจุบจับจุบจับอยู่แถวนี้เนาะ แสดงว่าเขาเจ้าบ่ค่อยใส่มันไว้
บ่ ฟังบ่ได้ใส่เลย มันบ่ได้ใส่เลยซื่อๆ บ่ค่อยอันไปเลย
พูดนะ
ไอ้
บ่แม่นไอ้เอาอาหารให้มันซุมื้อติ
ให้
ไม่อยากอายเอาแต่
แสดงว่า
บ่แม่นปลาธรรมชาติอะไร แต่ว่า
โอ้
ล่อไว้ให้มันเป็นปลา
คือให้เขามีอะไรกิน
เนี่ย ปลาปือครับ
ปลาปือมันก็อยู่จั่งซี้แหล้วเนาะ
มันบ่ได้อยู่ปทุมเด้นี่
อยู่ไส
คลองหลวงนี่บ่แม่นอยู่ปทุมเด้ ตัวนี้อยู่นี่
อิหยัง
กรุงเทพฯ
เอาละครับ บัดสุดท้ายครับ สิได้เก็บเบ็ดแล้วพี่น้อง ใช่ล่ะ
เก็บเบ็ดแล้ว ยังบ่ทราบว่ามีผู้ใด บ่ได้มายาม
ปลาเสียงฟาดหมา
กูเลย
โอ้ นี่ดิพี่น้อง
บ่ดิ้นเลยนี่
เอาง่ายๆ โอเค เอาคือบ่ดิ้น
ฮะ ตรงมา
แปลกเนาะ
โอ้ โอ้ กูบ่ดิ้นวะ
เออ คือบ่ดิ้น
ไม่ ก็ยังคนเอาปลามาใส่ไว้ <laughs> มันคือบ่ดิ้น
มันเมื่อยเหรอ
ตัว
โอ้ มันดิ้นโดน ตัวมันเริ่มแข็งแล้วนะ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
เพิ่งรู้ เพิ่งมาดิ้นจน เออ ปั่นเสือกจนบิดแล้วแอว
โอ้ นิ่งเลยตัวนี้ ได้อะไรอยู่ ไม่ ได้สามสี่ตัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แรงดิ้นเหนื่อยแล้ว
มันดิ้นจนเมื่อย
เป็นเท่าดิ้น
ใช่ไร ใช่ไร
เอิงเอิงเอ็ด เอิงเอ็ด
เบ็ดจนล่าเบิด
ฟัน
เบ็ดบ่อันนี้เนาะ บ่ทนเนาะ
ไม่เสียก เสียกก็ดิ่ง
เออ
เสียกไง
เสียกแม่ฟุยเบิดเหรอ
ฟุยก็แล้วมันหนุนหนุนหนุน
เบ็ดจนฟุย
เสียกเกิดแล้วดีนะ เสียกเกิดแล้วดี
เดี๋ยวจากอันสอง